ทุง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 ซาฮูรานะครับ
Tung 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 sahur.
ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาทำการจัดอันดับตัวละครนะครับผม ของทางฝั่งทุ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 งซาฮูราบ้างนะครับ ก็จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ
Here we go!
ซึ่งตัวละครนะครับก็มีอยู่ไม่เยอะเลยนะครับผมนะฮะที่ผมรู้จักนะครับ ก็จะมีเจ้าตัว
Tung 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 tung.
ทุงทุง ทุงนะครับ หรือเจ้าตัวขอนไม้ที่เรารู้จักกันนะครับผมตัวต่อมาก็จะเป็นลิง
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
ลูกผสมนะครับ แล้วว่าเป็นลิงลูกจะเป็นลิงจมูกยาวและต้นไม้นะครับผมต่อมาก็จะเป็นปลาฉลามใส่รองเท้านะครับแบบผมไม่คีเอทชื่อเลยนะครับ
Trallallero trallallà, porco.
อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นจระเข้ลอยได้นะครับผมแล้วก็ส้มกล้ามโตนะ
Bombardiro crocodilo.
ครับโอเค
Udin din din din.
ซึ่ง ต่อมานะครับเราก็จะมาดูว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างนะครับ ซึ่งรอบนี้นะฮะก็จะเป็นแต่ขอความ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 ทั้งหมดเลยนะครับผมเช่น ความสามารถโหดความสามารถปานกลางความสามารถดี หรือความสามารถพยายามดีๆนะฮะความสามารถพยายามดีนะฮะเดี๋ยวก็แก้เป็นความสามารถพยายามอย่างเดียวดีกว่า แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นไม่มีความพยายามนะครับ มาดูกันนะครับว่าตัวละครทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม ห้า ตัวนี้นะครับผมจะได้อยู่ใน ranking ไหนบ้างนะครับผมซึ่งตัวละครก็มีไม่เยอะนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยผมได้เตรียมประวัติของแต่ละตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ มาครับผมเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัว
Tung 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 tung.
ชุงชุง ชุงชุงซาฮุลาหรือเจ้าตัวขอนไม้นั่นเองนะครับผมมีความสามารถก็คือนะครับ เนื่องด้วยเนี่ยว่ามันเป็น ตัวมีมด้วยนะแต่ละตัวคือมีมนะครับ ซึ่ง มีความสามารถของมันก็คือ สามารถฟื้นตัวจากการโจมโจมตีและกลับมาต่อสู้ได้อย่างรวดเร็วนะครับผมนะฮะแล้วก็มีการต่อสู้ด้วยการใช้ไม้เบสบอลนะครับ เสียงปลุกนะครับผมมีเสียงชุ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 ง
Tung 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 sahur.
ซาฮูรานะ ครับของเขาสามารถปลุกผู้คนให้ตื่นมาทานซาฮูได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะน่าจะเป็นเหมือนของกินหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งประวัติก็จะเป็นประวัติโดยย่อนะครับ ของแต่ละตัวเนาะลืมบอกนะครับ โอเค ซึ่ง ระดับนี้แล้วผมให้อยู่ในระดับที่ความสามารถผมให้ปานกลางกันหรือกันนะครับเพราะเอ๊ะแต่ว่ามีร่างที่กล้ามโตเนี่ย แล้วมีพลังที่เพิ่มขึ้นนี่ผมว่าค่อยโหดไปเลยแล้วอีกอย่างคือ มันแบบโจมตีเร็วอ่ะทุกคนคือเกิดมาค่อนข้างเร็วนะคือตอนนั้นที่ผมเล่นไปอ่ะคือโยน โยนไม้เบสบอลไปหามันปุ๊บไม่ถึงสองสามนาทีมั้งมันตื่นขึ้นมาแล้วทุกคน โอเค ซึ่งต่อมานะครับก็คือเจ้าตัว
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di Slim.
ลิง นะครับผม นะครับเป็นลิง ที่มีชื่อว่าเป็นลิงจมูกยาวและต้นไม้นะครับมีลักษณะที่ เท้าขนาดใหญ่และจมูกยาวนะครับคล้ายแฮมนะครับเรื่องราวเนี่ยของมันก็เคยเคยอยู่เคยอาศัยอยู่ในป่าลึก และพบหมวกทองคำที่มีสีที่มีสลิมกับสีน้ำเงินอยู่ข้างในนะฮะโอเคซึ่งความสามารถของมันเนี่ยก็ จะสามารถเป่าลูกโป่งเวทมนต์นะ แล้วก็มีพลังเสียงบาบา รานะฮะแล้วก็ควบคุมพลังธรรมชาติแล้วก็ได้ร่วมมือกับพ่อมดด้วยโอ้สุดยอดเลยนะครับนี่นะต่อมาเจ้าตัวส้มนะครับส้ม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 โอเคนะครับซึ่งเราเอาส้มก่อนดีกว่านะครับนะโอเคส้ม
Brr brr patapi.
ซึ่งส้มจะส้มกล้ามโตตัวนี้นะครับผม ความสามารถของมันเนี่ยก็คือเป็นตัวละครมีมนะครับซึ่งแน่นอนนะครับผมเป็นตัวละครมีมและมีความสามารถของมันก็คือมีการเปลี่ยนรูปร่างสามารถเปลี่ยนแปลงร่างจากมนุษย์ธรรมดาเป็นส้มกล้ามโตได้มีพลังเสียงดิงดิงดิงจน
Odin din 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 dun, ma din din din.
โดยใช้เสียงพิเศษในการทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงหรือสร้างพลังเหนือธรรมชาติได้และมีความเร็วที่สูงและสามารถควบคุมธรรมชาติได้บางเวอร์ชันนะครับอาจจะมีความสามารถในการใช้พลังธรรมชาติเช่นต้นไม้หรือผักในการโจมตีได้นะครับโอเคซึ่งก็ความสามารถนี่คือดีเลยทีเดียวนะครับนะต่อมานะครับก็คือ ไอ เค
Bombardiro crocodilo.
ไอเค บิน ได้นะครับแม่นะครับจระเข้
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda.
นะครับอยู่ในน้ำไม่ว่านะครับผมนี่บินมาเลยทีเดียวนะครับ โอเคซึ่งไอ้เคลอยได้ของเรานะครับตัวน่าจะโหดอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูประวัติของมันกันเลยดีกว่านะครับว่าประวัติของไอ้เคลอยได้เนี่ยนะครับผมจะมีความสามารถยังไงบ้างนะครับซึ่งประวัติของเจ้าตัวนี้นะครับผมก็คือสามารถโจมตีทางอากาศได้ด้วยนะครับนะเนอความสามารถที่มีความพยายามนะครับผมนะฮะแล้วก็มีพลังขากรรไกรนะครับ นะฮะแล้วก็มีความทนทานที่สูงนะครับโอ้ นี่เอาไปเลยนั่นเนี่ยความสามารถดีนะครับ โอเค โครงสร้างของมันก็คือเป็นเครื่องบิน บี สิบเจ็ด ทำให้มีความทนทานต่อการโจมตีและและสามารถปฏิบัติภารกิจในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากได้นะครับ เสียงประกอบที่เป็นเอกลักษณ์นะครับผมนะฮะจะมีเสียงประกอบด้วยเสียงพูดสังเคราะห์ภาษาอิตาลีนะฮะที่เน้นความตลกขบขันและเหนือจริงนะครับซึ่งตัวละครทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับที่เป็นมีมนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ เสียงของมันจริง ๆ นะครับ ไว้ด้วยนะครับ
Trallallero trallallà.
อืมก็ประมาณนี้นะ ความสามารถก็ดีนะครับ ต่อมาก็คือฉลามรองเท้าไนกี้
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
นั่นเองนะครับ มาฉลามรองเท้าไนกี้นะครับผมนะฮะก็จะเป็นปลาฉลามนะครับที่อยู่ในน้ำนะฮะแต่ว่าอยากเดินนะฮะฉลามเดินได้นะครับผมนะความสามารถของมันก็คือมีความรวดเร็วนะครับที่สูงสามารถวิ่งด้วยเร็วทั้งในบกและใต้น้ำนะฮะโอ้โหถ้าเกิดว่าใครเจอฉลามตัวนี้ในชีวิตจริงนี่แสดงว่าต้องรีบวิ่งกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ยต้องวิ่งให้เร็วที่สุดนะครับ กระโดดน้ำก็ไม่ได้นะครับต้องสงสัยต้องปีนขึ้นต้นไม้อย่างเดียวนะครับเป็นลิงนะครับผมขึ้นไปก็เจอลิงอีกตัวนี้อีกหนึ่งทีนะครับผมก็ไม่ใช่นะฮะต่อมานะครับผมก็จะมีการสร้างร่างโคลนหูมีโคลนด้วยนะครับ โอเคนะครับ แล้วมีพลังขาการการกระโดดที่สูง ที่จะไปอยู่ไหนได้แล้วเนี่ยนอกจากมุดลงไปนะ <laughs> มุดลงไปนะครับ แล้วก็การฟื้นฟูร่างกายนะครับโหนี่คือสามารถโหดนะฮะแต่ผมยังขอให้ความสามารถที่เป็นปานกลางก่อนกันละกันนะครับผมนะฮะก็สำหรับเรื่องราวของเจ้าแก๊งชุงชุงชุงหรือมีมทั้งหมด ห้า ตัวในครั้งนี้นะครับ ก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เป็นประวัตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการใส่เสียงของแต่ละตัวไว้ด้วยนะครับผมนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับออกไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ